Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วเนาะก็ถือว่านะครับในช่วงของตัววันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับตลาดเริ่มมีความเขียวกันขึ้นมาหลากหลายตัวเลยนะครับก็ถือว่ามีจังหวะเขียวนะครับจังหวะแดงในวันจันทร์นะครับมีเขียวมีแดงสลับกันแบบนี้ไปนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทไปนะครับเพราะว่าขึ้นมาหลัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมาหลัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยอาจที่นะครับจะปิดจบวันนะตอนประมาณเจ็ดโมงอาจจะมีความแดงลงไปบ้างก็ได้เนาะเพราะว่านะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็คาดการณ์เอาไว้ว่านะครับช่วงต้นเดือนหรือว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยมันจะมีความเขียวถูกไหมแล้วก็จะไปแดงๆนะครับช่วงของตัวกลางๆเดือนเนาะแต่บางครั้งบางทีนะครับถ้าเกิดว่าช่วงนะครับต้นเดือนมันแดงมันอาจจะไปเขียวช่วงของกลางเดือนก็เป็นได้เนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครมีกำไรแล้วนะครับอาจที่จะคัดลอตออกมานะครับเอาต้นทุนเองออกมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยนะครับไปรอซื้อตอนที่มันแดงก็ได้หรือถือยาวก็เป็นกลยุทธ์ที่นะครับน่าสนใจเหมือนกันเนาะแต่เดี๋ยววันนี้ครับเราไปอัปเดตสิ่งที่มันน่าสนใจกันบ้างนะครับสิ่งแรกเลยนะครับก็คือในส่วนตัว Plan B ในส่วนตัว Michael Saylor นะครับหรือว่าอะไรพวกนี้ที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin หรือว่า อี ที เอฟ อะไรพวกนี้นะครับก็มีการบวกขึ้นมาเนาะหลัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หลัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนตัว Ethereum ETF เนี่ยก็บวกขึ้นมาที่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ครับที่ตัว Altcoin อื่นเนี่ยมันจะบวกไปแรงถูกไหมแล้วก็ในส่วนตัว Ethereum แล้วก็ในส่วนตัวลูกเล็กลูกน้อยนะที่อยู่บนเครือข่าย Ethereum เนี่ยก็มักจะบวกขึ้นมา ห้า up ถูกไหมครับตัว Market Cap น้อยๆหรือว่าตลาดแบบเล็กๆเนี่ยอาจที่จะขึ้นไปหลักสิบอะไรแบบนั้นเพราะว่านี่คือสัญญาณการขึ้นเนาะปกติแล้วมันมักจะบวกก่อนสักวันหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีอะไรบวกตามมาเนาะก็มีการบวกมาแล้วนะครับในส่วนของตัวช่วงนะครับดึกๆนะครับเกือบๆนะประมาณสักทุ่มหนึ่งของวันอังคารเนาะแล้วก็ตามมาด้วยนะครับตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ เนาะก็มีความเขียวๆขึ้นมานิดหน่อยนะครับประมาณสักเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นไปได้ว่า Bitcoin ยังคงไซส์อยู่นะครับจังหวะนี้ให้ Ethereum เล่นของไปก่อนก็ได้หลังจากนั้น Bitcoin ค่อยที่จะกำหนดทิศทางว่าจะขึ้นไปต่อหรือว่ารอนะครับเจ้าตัวเอาคอยลูกเล็กลูกน้อยอะไรแบบนั้นและหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับพี่ใหญ่ Michael Saylor ได้ซื้อเข้ามาที่นะครับเจ็ดร้อยห้า บี ที ซี แล้วก็นะครับเป็นการตามมาซื้ออีกจากตัว Meta Planet นะครับ หนึ่งพันแปดสิบแปด บี ที ซี นะครับในช่วงของตัววันก่อนที่ผ่านมาแล้วก็นะครับเมื่อในส่วนของตัววันอังคารเนาะก็ได้มีนะครับเจ้าตัว The Blockchain Group นะครับที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนาะเขาก็ได้มีการซื้อเข้ามาเพิ่มเหมือนกันนะครับก็คือประมาณ หกร้อยยี่สิบสี่ บี ที ซี นะครับโอเคก็ทยอยทยอยมาแบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากและเราก็หวังว่านะครับจะเริ่มที่จะมีความปลาวาฬเนาะที่เราได้คุยกันไปเมื่อครับก่อนคลิปก่อนว่าปลาวาฬตอนนี้นะครับเริ่มมีการแย่งกันเก็บแล้วเริ่มมีการทยอยเก็บแล้วแล้วก็ในส่วนของตัว Bitcoin นะครับที่มีอยู่นะครับในกระดานเทรดตอนนี้ก็ลดต่ำลงมานะครับประมาณสักสองล้านต่ำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะหลังจากนี้นะครับกระดานเทรดจะต้องใช้ท่าไม้ตายคือจะต้องมีการใช้บอทนะครับในการสร้างอุปทานหลอกเกิดขึ้นมา ซึ่งเรารู้อยู่แล้วครับว่าอุปทานเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับหลายๆเหรียญกับหลายๆตัวแล้วก็หลายๆโอกาสเนาะอันนี้คงไม่จำเป็นต้องอธิบายการเกิดขึ้นนะเพราะว่าเมื่อปริมาณเหรียญมันมีน้อยความต้องการมีเยอะสิ่งที่มันจะตามมาคือเจ้าบอทที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนเทรดกันอย่างนี้แหละเพราะว่าคนมันต้องการเก็บเอามาไว้ในส่วนตัว cold wallet ของตัวเองเนาะเพราะว่าไม่ไว้ใจในส่วนตัวกระดานเพราะว่าทันทีที่คนคิดว่าราคามันจะไปนะครับราคามันจะพุ่งแรงส่วนใหญ่แล้วกระดานมักจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นโดนแฮกหรือว่าอะไรแล้วแต่หรือมีปัญหานั่นนี่นู่นคนจะไม่ไว้ใจแบบนั้นนะครับและเมื่อเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเรานึกย้อนกลับไปในอดีตเนาะเราเคยพูดถึงในส่วนตัวมหากาพย์ของคริปโตมาแล้วถูกไหมครับอ่ะถ้าเรานึกถึงในส่วนตัวมหากาพย์ของเหตุการณ์ที่ก่อนจะมันจะเกิดขึ้นแล้วอุปทานมันลดลงมาเนี่ยมันมักจะเป็นสัญญาณว่าโอเคจังหวะนี้นะครับ Bitcoin หาฐานตัวเองได้แล้วแล้วก็เตรียมที่จะขึ้นไปนะครับคนก็เลยที่จะต้องการถอนเหรียญออกนั่นเองครับนี่คือเป็นหนึ่งสัญญาณที่สามารถที่จะเอามาผนวกแล้วก็วิเคราะห์ต่อกับข่าวอื่นๆได้นะแล้วก็มาอัปเดตข่าวของเจ้า Velo นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราได้พูดถึงว่ามันกำลังจะเข้าในส่วนของตัวอ่า BitX นะครับก็วันที่สามนะก็ได้มีการเข้าไปแล้วนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็มีราคาบวกขึ้นมานิดหน่อยก็เตื้องก็เตื้องขึ้นเนาะแต่ว่านะครับสิ่งที่มันดีไปมากกว่านั้นก็คือเจ้าตัว Velo Protocol นะครับก็กำลังจะมีการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเงินนะครับโดยโครงการพื้นฐานของตัว PlayFi เนี่ยที่แข็งแกร่งโดยจะมีในส่วนของตัวตัวแทน เอ ไอ ขั้นสูงนะครับเข้ามาบริการในการชำระเงินที่มันมีประสิทธิภาพแล้วก็มีการจัดสภาพคล่องที่มันดีขึ้นแล้วก็จะมีในส่วนตัวระบบอัตโนมัติด้วยนะครับโดยเจ้าตัว Velo Protocol เนี่ยก็กำลังที่จะนิยามการเงินระดับโลกใหม่เนาะซึ่งนะครับมันจะมีในส่วนตัวความปลอดภัยนะครับการราบรื่นแล้วก็มีการครอบคลุมเนาะแล้วก็นะครับยังมีข่าวเกิดมาอีกว่านะครับเจ้าตัว Velo เนี่ยอาจที่จะมีการใช้ชำระในละแวกละแวกนี้ก่อนนะก็คือในส่วนของตัวฝั่งอาเซียนนี่แหละนะครับรวมถึงเวียดนามด้วยเนาะก็จะมีการบุกตลาดนั้นก็แล้วนะครับกูรูกูรูเนี่ยก็ออกมาบอกกันใหญ่เลยไม่ใช่ของคนไทยนะครับก็คือเป็นของต่างชาติเนาะว่าโอเคถ้าเกิดว่าในส่วนตัว Velo เนี่ยเหรียญนะครับของอ่าเจ้าสัวเนี่ยถ้าเกิดเปิดมานะครับแล้วอยู่บนพื้นฐานของตัว Play ของเขาโดยซึ่งเราก็รู้จักอยู่แล้วถูกไหมครับไอตัวสีส้มนั่นแหละสิ่งนี้ครับมันจะนำมาซึ่งในส่วนตัวการใช้งานที่หลากหลายแล้วก็บนพื้นฐานของธุรกิจที่มันแข็งแกร่งด้วยเนาะและถ้าเกิดว่ามีการใช้ในอาเซียนด้วยเขาบอกว่าเหรียญเนี่ยน่าที่จะไปได้ไกลเนาะแต่ก็นะครับอาจที่จะไม่ได้แบบหวือหวาแบบกระชากแรงๆเนาะในระยะยาวนะครับคือในระยะยาวนะเพราะว่าเหรียญพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันจะใช้ในส่วนของตัวการชำระเงินแล้วเนี่ยมันจะต้องมีความเสถียรมากพอสมควรแต่ว่าในระยะสั้นๆที่ช่วงนะครับราคายังไม่ได้สูงมากแบบนี้มันจะต้องมีการดีดขึ้นไปเพื่อที่จะหามูลค่าที่แท้จริงของเหรียญเหรียญนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่าการใช้งานของเขาเนี่ยมันดีจริงๆนะครับจริงๆแล้วคนอาจจะตีมูลค่ามันไว้ที่ประมาณนะครับสองร้อย สามร้อยอะไรแบบนี้เนาะแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีมูลค่าขนาดนั้นหรือเปล่าก็ต้องอยู่บนพื้นฐานว่าคุ้มค่าคือค่าตัวมันจะ คนที่ยอมที่จะจ่ายประมาณนั้นไหมอะไรแบบนี้ แล้วไปกันที่ Luna นะครับหลังจากที่วันก่อนเราได้อัปเดตไปนะครับว่าตัว CoinMarketCap นะครับตัว CoinGecko อะไรพวกนี้ก็ได้มีการอัปเดตลิงก์ของเจ้าตัว Luna ไปแล้วถูกไหมครับรวมถึงเจ้าตัว Ustc ด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นพวกเจ้าตัว KuCoin อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าล่าสุดเลยเนี่ยก็มาแล้วนะครับสำหรับทาง Binance เนาะก็นะครับเตรียมพร้อมที่จะอัปเดตลิงก์นะครับของเจ้าตัว Luna แล้วก็ Ustc นะครับสำหรับที่ชุมชนทำในส่วนตัวเว็บไซต์เกิดขึ้นมาเนาะอ่ะก็ถือว่านะโอเค อันนี้ก็ถือว่า Binance ยอมรับนะครับเพราะว่าข้อเสนอผ่านไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะทีนี้ครับพอพูดถึง Binance นะครับก็ขอวาแวะไปที่นะคดีของ Binance กันบ้างสักนิดหน่อยนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวนะครับกลตก็ได้มีการยกเลิกคดีของเจ้าตัว Binance แล้วก็ ซี ซี ไปแล้วถูกไหมครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการ action ของ VanEck เนาะเพราะว่าเขาก็ได้มีการยื่น Spot ETF สำหรับเจ้าตัว บี เอ็น บี เนาะคิดว่านะครับการที่หลายๆคนนะกำลังคาดคิดเอาไว้ว่านะที่ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เอ ดี เอ Solana อะไรพวกนี้ที่มันยังไม่ได้มีการอนุมัติคือมีการเลื่อนๆไปนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าเฮ้ยเขาอาจจะรอนะครับทรัมป์เลยพวกนี้นะที่เขาต้องการสนับสนุนคนที่ทำการสนับสนุนเขาเนาะคือรอ บี เอ็น บี จบคดีจบหรือเปล่าก่อนที่จะมีการอนุมัติเพราะว่าไม่ว่านะครับมองมุมไหนคือเขาเลื่อนเลื่อนมาเรื่อยอันนี้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีส่งคนคิดในส่วนของตัว Twitter เนาะเฮ้ยหรือว่าเขารอเจ้าตัวเหรียญนี้อยู่ก็อาจจะเป็นได้ถูกไหมครับเพราะบางทีอาจจะอนุมัติเป็นเข่งแต่ก็ไม่จำเป็นแบบนั้นถูกไหมครับอนุมัติก่อนอนุมัติหลังมันก็มาได้เหมือนกันถูกไหมครับแต่ว่าอาจจะมีความเสียเปรียบว่าโอเคคนอาจที่จะลงไปเทกับเหรียญอื่นๆก่อนถูกไหมฮะอาจที่จะ บี เอ็น บี มาทีหลังอาจที่จะเงินอาจจะไหลเข้ามาน้อยอะไรแบบนี้อาจจะกังวลตรงนั้นไหมหรือเป็นเพียงแค่นะครับเขาต้องการให้ความปลอดภัยเกิดขึ้นจริงๆกับเหรียญเหรียญที่จะเอาเข้ามา ETF อะไรแบบนั้นเนาะทีนี้ครับเจ้าตัว บี เอ็น บี เนี่ยเขาบอกว่ามันอาจที่จะพุ่งไปแต่นะครับประมาณสักร้อยเนี่ยเจ็ดสิบกว่าๆเลยนะร้อยเจ็ดสิบแปดถึงร้อยแปดสิบเลยนะถ้าปริมาณการซื้อขายมันเกิดขึ้นแบบมากๆเนาะแล้วก็ในส่วนตัวการอัปเกรด MacBook เนี่ยที่จะนำเจ้าตัว เอ ไอ มาใช้นะก็จะเป็นในส่วนของตัวการปรับขนาดของเจ้าตัว บี เอ็น บี ด้วย อันนี้อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้นะครับราคาเหรียญมันพุ่งไปแรงก็ได้อะแต่ก็ไม่รู้ครับนี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เขาพูดถึงแล้วก็กำลังกล่าวเกี่ยวกับเจ้าตัว บี เอ็น บี ETF นะครับก่อนที่จะไปถึงข่าวเหรียญอื่นๆนะครับผมขอพาไปที่โลกที่มันเป็นโลกของความจริงเนาะที่มันจะสามารถบอกเราได้ว่าตลาดมันจะขึ้นจะลงไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าคริปโตนะครับทีนี้สิ่งที่มันสำคัญมาคือประเทศที่ทรงมหาอำนาจหรือว่าคนเนี่ยพูดถึงในส่วน จี ดี พี อะไรพวกนี้ถูกไหมก็คืออเมริกาเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับที่มักจะมีการพูดถึงบ่อยๆแต่ที่พูดถึงบ่อยๆคือเจ้าญี่ปุ่นถูกไหมครับตอนนี้ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับเขาก็ได้ออกมากล่าวว่าเศรษฐกิจนะของพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะรองรับนะผลกระทบนะครับจากภาษีศุลกากรของทรัมป์เอาไว้ได้ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ทรัมป์เนี่ยแกก็เพิ่งไปบอกนะครับ เพราะว่ารัฐบาลทรัมป์เนี่ยเรียกร้องข้อเสนอข้อตกลงด้านการค้านะขั้นสุดท้ายกับประเทศต่างๆเนาะภายในวันพุธนะ เพื่อหลีกเลี่ยงนะครับภาษีการนำเข้าเนี่ยจะถูกนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเอออะไรแบบนี้เนาะซึ่งญี่ปุ่นก็บอกโอเค ถ้าเกิดมาแบบนี้เขาบอกว่าคือเศรษฐกิจของเขาเนี่ยตอนนี้ยังสามารถรับอยู่นะเอาอยู่นะ ซึ่งก่อนหน้านี้ดูไหมครับก็จะมีในส่วนตัวเกาหลีนะครับญี่ปุ่นแล้วก็จีนเตรียมพร้อมนะครับที่จะจับมือร่วมกันนะต่อต้านทรัมป์นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเล่นแบบนี้สามประเทศนี้ที่เป็นแบบ จี ดี พี แป้งๆแบบปึ๊กๆเนี่ยเขาไม่เอาด้วยคุณก็ไปไม่ได้เหมือนกันเนาะแต่สุดท้ายแล้วเหมือนก็เกาหลีกำลังจะเอ็นเอียงเนาะมาเข้าในส่วนตัวทรัมป์เลยทำให้สามคนที่จับมือกันตอนนี้หลุดไปหนึ่งนะครับไปทีนี้ก็เหลือแค่ญี่ปุ่นกับจีน แต่อาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นเพียงแค่เกมระยะสั้นๆเนาะแต่เดี๋ยวเขาน่าจะคุยกันนะ พอพูดถึงทรัมป์แล้วนะครับเราก็มาพูดถึงในส่วนตัวทรัมป์จูเนียร์กันบ้างนะครับเขาก็ออกมาบอกครับว่าเขาก็กล่าวเลยครับว่าครอบครัวของเขาเนี่ยทุ่มสุดตัวนะกับ Bitcoin นะแล้วก็สกุลเงินดิจิตอลเนาะเนื่องจากนะทั้งสองอย่างนะถูกถอนออกจากธนาคารก็อาจจะเป็นแบบนั้นครับถามว่าทำไมครับเพราะว่าเขาได้กำไรจากเรื่องนี้แบบมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีคนกำลังคอยจับตาดูนะครับว่าตอนนี้ทรัพย์สินของพวกครอบครัวนี้กำลังที่จะพุ่งไปเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเป็นไปได้ถูกไหมครับพ่อลูกเขาก็ต้องคุยกันอยู่แล้วจังหวะที่พ่อกำลังจะประกาศภาษีหรือไม่ประกาศภาษีก็อาจที่จะไปแทง short แทง long Bitcoin ก็ได้หรือมีการเก็บเข้ามาก่อนที่จะได้มีการปล่อยข่าวดีๆออกมาถูกไหมครับก็คนเหล่านี้เขาก็สามารถที่จะเก็บได้อิสระเนาะเพราะว่ากฎหมายไม่ได้ห้ามเนาะและการที่รู้นะครับว่าอนาคต Bitcoin กำลังจะมาใครจะปล่อยให้ตัวเองเนี่ยพลาดเนื้อชิ้นใหญ่แบบนี้ไปถูกไหมครับอ่าการเป็นไปได้ที่เขาจะกำลังทุ่มสุดตัวเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีในสูงตัวโลกของคริปโตด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวใหญ่ๆแบบนี้มาเก็บนะครับมันก็จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเก็บตามแล้วราคามันก็จะพุ่งๆไปตามกันนั่นเองครับอ่ะก็ขอให้ทุ่มสุดตัวแล้วก็ประกาศ Bitcoin Strategic Reserve ออกมาไวๆนะครับทีนี้ครับเราอาจที่จะได้เห็นข่าวนะครับตามในส่วนตัวเว็บไซต์ข่าวหรือว่า Twitter เนาะถ้าเกิดเรากังวลเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับจำนวนมหาศาลเลยที่ถูกโอนออกไปประมาณสัก เจ็ดพัน บี ที ซี นะจากเว็บเทรดนะครับของตัว Bitfinex เนาะอันนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูแล้วนะครับมันคือช่วงของที่ราคา Bitcoin เนี่ยมันกำลังจะขึ้นพอดีเนาะคนก็กลัวว่าจะมีการเทขายหรือเปล่า แต่ก็อาจไม่ใช่แบบนั้นครับ เพราะว่าช่วงของตัววันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการถอน Bitcoin ออกจากตัว Bitfinex เนาะประมาณสัก เจ็ดพัน บี ที ซี นะครับคิดเป็นมูลค่าก็ เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านประมาณนั้นนะ ซึ่งการโอนครั้งล่าสุดนะครับก็บ่งบอกถึงการลงทุนของตัว Bitfinex เนาะในนะครับบริษัทคลัง Bitcoin นะ ที่ชื่อว่านะครับ ยี่สิบเอ็ด Capital เนาะอันนี้ก็เป็นตามที่ ซี อี โอ เขาได้กล่าวออกมาเลยนะครับก็เป็นการเก็บเข้ามาไว้ในคลังเนาะเป็นการร่วมมือกันนะครับของบริษัทลงทุนยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนะรวมถึงบริษัทลงทุน Bitcoin ที่มีมูลค่าประมาณสัก สามพันหกร้อย ล้านด้วย อันนี้คือเก็บเข้ามาเป็นคลังนะครับ ไม่ได้แบบว่าจะไปเทขายหรืออะไรแบบนี้ก็ดีแล้วนะครับ มีการเก็บเข้ามาแบบนี้เราชอบเลย ซึ่งนะครับ ซี อี โอ เขาก็ยังแย้มอีกนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยตัว ทเวนตี้วัน Capital นะวางแผนที่จะเก็บ Bitcoin ให้ถึงนะครับ สี่หมื่นสองพัน บี ที ซี นะครับ ซึ่งจะทำให้กลายเป็นบริษัทนะครับที่ถือครอง Bitcoin มากที่สุดเป็นอันดับ สาม ของโลก โอ้โห ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้จีนก็บอกนะครับว่าลั่นเลยว่าเขาจะต้องเก็บให้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าไทยในระยะเวลาประมาณสัก ห้า ปีเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าทยอยทยอยมานะ ตอนนี้จังหวะนี้นะครับ เหมือนพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์บอกเลยครับว่าอนาคตมันจะหายากมากและตัวเล็กตัวน้อยจะหาซื้อไม่ได้เลย มันจะไปอยู่ในส่วนของตัวมือของคนใหญ่ๆแบบนี้อ่ะนะแล้วก็นะครับบอกว่าเฮ้ยจังหวะนี้เราควรเก็บเนาะพอถึงตอนนั้นมันไม่มีใครขายเนี่ยเราก็ค่อยไปขายให้กับตัวใหญ่ที่เขาต้องการนะเนาะทีนี้มาดูในส่วนตัววันที่สองนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่า อี ที เอฟ เนี่ยมีการไหลออกไปที่หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านนะครับสำหรับ BlackRock เนาะแล้วก็ Fidelity ห้าสิบ ล้าน ตามมาด้วย ARK เนี่ยเจ็ดสิบสาม ล้านนะครับแล้วก็ Grayscale เนี่ยสิบหก ล้าน เลยทำให้มีเงินไหลออกไปเนี่ยสุทธินะครับ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า ล้าน ถือว่าโอเคไม่ดีนะเพราะว่าไหลออกไปต่อเนื่องนะสามวันติดต่อกันแล้วที่เป็นหลักร้อยล้านนะครับแต่แปลกจาก Ethereum นะครับ เพราะ Ethereum นี่ไหลเข้ามาอาจจะเป็นไปได้ครับว่าที่เราเห็นตอนต้นคลิปก็คือมีความเขียวๆเนี่ยมาจากสิ่งเหล่านี้นะครับ เพราะว่า BlackRock ซื้อเข้ามาที่ สี่สิบแปด ล้านนะครับ Fidelity ยี่สิบเก้า ล้าน นอกนั้นไม่มีใครขายนะครับ เลยทำให้มีเงินไหลเข้ามาที่ เจ็ดสิบแปดจุดสอง ล้านนะครับ ก็ถือว่ามีการไหลเข้ามาตั้งแต่นู่นเลยครับ วันที่ สิบหก ลากยาวมาเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีการขายออกไปเลยจนถึงปัจจุบันเนาะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากสำหรับ Ethereum เนาะอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ